สบายดีทุกคนคลิปนี้จะมาสอนวิธีแลกเงินวอนให้ได้เงินกีบเลทสูงที่สุดจะเป็นในใดนั้น้าไปบ่งกันเลยก่อนอื่นให้ทุกคนกดเข้าไปในแอป g m มีได้เลยเด้อหลังจากที่กดเข้ามาแล้วให้ทุกคนกดโอนเงินต่างประเทศกดเข้าไปเลยหลังจากที่กดเข้ามาแล้วมันจะมีหลายบัญซีเป็นมันซีที่เขาผูกไว้กับแอป g m ม แต่วันนี้เราจะมาโอ,อนสกลุเลเงินบาทเป็นตัวอย่างให้เบิ้งให้ทุกคนลิเข้าไปเลยและขั้นตอนในการโอ,อนจะมีสองแบบคือ 1. การโอ,อนก็สายค่าบริการเพิ่มก็ได้ 2. ใสายค่าบริการห0าพันวอนก็ได้คือกันหลังจากที่เราป้อนจำนวนเงินเสร็จสิ้นแล้วให้กดคำนวณได้เลยแล้วมันจะขึ้นยอดเงินที่เราจะได้ถ้าหากว่าเราโอ,อนจำนวนนี้แต่ว่าเรามีคู่องมันจะได้โอ,อนฟรี แล้วกดดำเนินการต่อได้เลยกดตกลงและส่งเงินสำหรับใครที่อยากเรื่องใบบินของเขาวางหาออุ่นิันไปท่าไดเขาสามารถลิดขอาไปเลยหรือว่าจะแคบหน้าจอไว้ก็ได้เส้นเดียวกันแื่ว่าให้มีปัญหาหรือเวลามีปัญหามาจึงบุยาหลังจากนั้นก็ลถหาประมาณ2หรือนาทีวงเงินกำลังเดินทางเข้าในบีซีเอวันของเขาเงินเข้าเราได้ทุกคนสามารถกดเข้าเบอร์นี้เลยกดเข้าไปที่ BCEL1 และนี่คือจำนวนเงินที่เฮาได้หับโดยเพ่ได้หาค่าธรรมเนียมปลายทางเพิ่มตอนนี้เงินของเฮาเป็นสกุลเงินบาทแล้วแต่ว่าเฮาอยากได้เป็นสกุลเงินกีบได้ได้สูงที่สุดขั้นตอนเป็นได้นั้นไปนเบิ่งกันเลยให้ทุกคนคลิกเข้าไปในแอป BCL1 e แล้วกดกด LFX เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเงินต่าต่างประเทศทันตอนนี้ทุกคนสามารถติ๊ทุกอันได้เลยแล้วกด,กดเข้าสู่ระบบ หลังจากที่เขามานาน,นี้ให้ทุกคนกดไปที่ฝากถอนหลังจากนั้นสำหรับผู้ใดที่อยากไซบาทเป็นกีบสามารถกดดึนได้เลยเด้อหลังจากนั้นก็ป้อนจำนวนเงินที่เขาได้หับก่อนหน้าน,นี้ได้เลยแล้วก็กดฝากเงินหลังจากฝากเงินเสจสิ้นแล้วเขาสามารถเข้าไปในการแลกเล่ยนได้เลยหลังจากนี้เขาเข้าไปแล้ว เราจะใส่เงินบาทและกลีบให้กดบาทอยู่ถึงได้เลยหลังจากนั้นก็กดขายแล้วก็ลบราคาพื้นฐานออกได้เลยแล้วให้ทุกคนเลือกเบิ้งราคาที่ลุมสุดแต่ว่าเป็นตัวที่2ที่3เพื่อจะใบรอท่าหลังจากนั้นให้ทุกคนป้อนจํานวนเงินที่เขาฝากเข้าไปเมื่อกี้นี้หลังจากป้อนแล้วให้เลือกจุดประสงค์ให้เลือก3ามอันนี้เลือกอันไหนก็ได้แล้วก็กดยืนยันขายกดยืนยันหลังจากขายแล้วก็สําเร็จแล้วได้ทุกคน แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มฝากถอนเพื่อถอนเงินออกกดเข้าไปที่คาว่าถอนแล้วกดทั้งมดหลังจากนั้นให้ถอนเงินออกมายืนยันขั้นตอนนี้ถือว่าถอนสำเร็จแล้วเงินของเขาก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีเงินกีบของเขาได้เลยเพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนเงินวอนให้ได้เงินกีบเล้สูงที่สุดแล้วขอบใจทุกคนที่แบ่งจนจบ ทุกคนกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์สอบถามและกดติดตามเพื่อจะบ่พาดคลิปใหม่ๆของทุกเา้า